สบายดีคลิปครับ อันนี้ <laughs> จับต้นชนปลายยังไม่ได้นะครับ เปิดฝาเอาเลยใต้ฝาขอบว่าวมึงแหม่ขี่ไล่จนหมดหมด ลากสายยางมาเติมน้ำถังเนี่ยสายหน่อยไหมนี่ผมอยากอยากยิงให้มันสะอาดไปเลยครับ มันจังสร้างเขาสอมง่ายที่จริงของสนิเฮ็ดเองก็ได้นะครับ ได้คลิปพร้อม มันต้องแล่นไปหาสร้างมันมันบ่ได้ยากหยังเลยนะครับ ตัวใดมันยากเออถ้าระบบปั๊มระบบยกหางบ่ขึ้นอันนั้นแล่นไปหาสร้าง อันนี้ระบบปั๊มโซล่าง่ายๆครับ แค่ทำไม่ให้ลมมันรั่วแค่นั้นครับ ผมว่าจะพามันรื้อทำเลยนั่นไปซื้อก๊อกซื้อแป๊บซื้อนี่มาใหม่มาเดินระบบให้มันเต็ม ซีลกระบอก ก็ยกไปร้านเลยครับ อืมถอดกระบอกออก แค่นั้นเอง เบื้องล่างแล้วมันสิสะอาดบ่
หามท้ายหามท้ายอันนี้
ของอันนี้เอามากูสิเบิ่งให้ ของส่ำนี่
แถมฟิวแถมหยังแถมหาเทปพร้อมเรียบร้อย
ให้กูซื้อใส่แมคโครไปนี่ครับ
ร้อยห้าสิบไป
ฮะกำไรเท่าใดนี่อาจ่ายเดี๋ยวนี้เอา เอาบ่ล่ะ
บ่ขาย
ของดีเด้เป็นพันแล้วเขาว่า
ฮะ
เขาว่าเป็นพันได้เลยจะไปซื้ออันเจ็ดร้อยใช่ได้อว่ามันตัว
ฮะ
อืม
กูว่า กูมีข่าวดีสิบอก มัน24โวลต์
สิบสองก็ได้
มันใส่บ่ได้
ไปได้ เขาเขียนขางกองอยู่เจ้าบ่เบิ่ง
เราสิตัวเอา
อีใส่แมคโครกูนะก็คือดีแท้วะ
อ่าเป็นไดเราก็พูด
ครบชุดเบิดเลย
ราคาย่อมเยา
150พี่น้องเอาบ่นี่
ราคามิตรภาพ
150
มิตรมาก มิจฉาชีพ
มึง มึงบ่ใส่โซล่าร์บ่
อืม
มึงใส่โซล่าร์บ่
เขาว่าบ่ต้องใส่ก็ได้
โอ้
อังอังเขาว่าอัง
เอออังอังจัดไปจัดไป ราคาขอได้
ยากน้ำยาเขาหลายน้ำยาเขา
มึงสั่งมาอีกยัง
อืม
มึงสั่งมาอีกแล้วบ่
บ่
สั่งมาเลยสั่งมาเลย
โอ้เขียนหน้าเขาทีนึง
สั่งมาเลย
มีพ่อ
เอาไปไว้เขาก็ต้องไปซื้ออะไรเขาคือเก่าแหละ
บ่ยากซื้ออะไรนะ
หือมันก็ถอดไปเองลงไปหยัง
ใส่
นี่ก็บอกสองตัวถอดไปหาเจ๊กวง
เออ นี่แล้วให้มันไปฮอดสร้างกันเถอะนะ
แล้ว เออ
เฮ้ยกี่เฮ็ดเลยแต่ว่าปั๊มฮ้อนมีปัญหาแล้ว
หือ มันมีปัญหา
ปั๊มมีปัญหา
เป็นหยัง
มันยกสาดิยกสาขึ้นใจมัน
แนวจักกองไห้กองหยังก็บ่ได้นี่เนาะ
แต่ว่าห้อยกองให้เขาเปลี่ยนใหม่ๆเลย
โอ้ยอย่าว่าใหม่ๆเถอะเว้ยจอดโดนเป็นชาติปานนั้นยังว่าใหม่ๆอยู่ แดนขับบ่ขับรถสปบ่ห้างบ่แดน
คุ้มพี่เด้เข้าใครอีกตัว
เดินหาเนี่ย
มีไปกัน
อยู่ของกลางเต็นท์ไหมหมด
ร้านนั้นน่ะ
อีหยัง
ร้านไหนที่ว่าเขาซื้อกันไม่ดูเลยนะ
คืออีหยัง
หมอ
น้ำ
ไปร้าน
นี่มันสิกัดขาบออกบ่นี่
ขายอยู่
ร้านนึงก็จะเปิดใหม่อีกเด้
อีกร้านหนึงก็เปิดใหม่อะของขายกับหนาคือกัน
บ่เสียจักล้านถามมึงสิถามมึงซั่น
มันมันยิงว่าบ่ทันทั่ว เอามันสะอาดกิ๊บไงมีขี้ดินพอหน่อยไหม นี่ข้างฝาไห้มึงหาเขาได้ยกฝาไห้ขึ้นน่ะขี้ดินยังบ่เข้า
กินอย่าถามอย่าถามอืมอย่าถาม
เรื่องกินอย่าถามคันเรื่องเฮ็ดเวียกนี่จั่งถาม ลุงเหลากูอยากปะทะแล้ว มันแล้วยัง เอามักใส่กระบอกมึงนั่นน่ะ กระบอกเลี้ยวกับลูกหมากมึงน่ะมักใส่คักเลย
อืมขอตา
ก็นี่เด้ตัวตั้งมันมึงคือว่าบ่มีบักลวง
เฮ้
หึ
เขาตั้งหม้องไหน
ไสก็นี่เด้
เจ้าก้มซองมึงมันมีหม้องตั้งอยู่บ่
ก็นี่นี่แหม
ฮู้มันน่ะนะ
เอ้าก็นี่แหมมึงคือว่าบ่มี
ใส่แล้วนี่
ตัวตั้งคาดมึงแหมก็นี่เด้
ใส่
นี่นี่
อันนี้บ่แม่นมันขันอันนี้ใส่นี่ซื่อๆบ่
เอาบักลวงเอ้ยเขาก็ตั้งให้มันเหยียดออกมา มันจั่งสิได้เหยียบได้หลายนี่เห็นบ่
เออบ่ฮู้ดอก
โอ้
บ่เคยมี
ตาย บักแดน มันฮ้อนแดดเข้าห่ม
เป็นไข่นะตัวมันเรื่องปานนั้นบ่
อะติวมึงก็พากันลำบากแท้เนี่ยมาเล่นตากแดดแล้ววะ
มันต้องเจอในประเทศตัวนี้
ก็
พอนี่มามักหม้องฝาครอบวาล์วมึงนี่มันสกปรกแรงนี่
ไปแล้วเต็มที่เลย ไปไถนามันต้องใส่หูกลางไถบ่ได้ดอก มันหนักรถแฮง
ใส่ อิหยัง
ไถนา
แล้วมึงเอาขึ้นมาใส่รูนี่หาหยัง
เอาข้อยไปไถบุกเบิกเนาะ
บึกเบิก <laughs> มันก็บ่หนักเดะกูปรับผ่านหน้าซอยขึ้น
เออมันก็บ่หนักดอกว่าพื้นนะมันก็ไถได้ม่วนนะ
อืมเท่าตาตีมาถามจ้างกูให้ไปไถให้บ่บ่มันบ่แม่นรถข้อยว่าซั้นเจ้าเป็นบ้าบ่ว่าซั้นไปไถให้แหน่ไถเขาลึกปานนี้เพิ่นว่าเอาไรจักบาท
บอกว่า250เดี๋ยวข้อยไปไถให้นะ
อืมสองห้าเลยแม่นบ่ Ford
นี่แล้วกัน
บ่เอา Ford เด้อเขาว่าบ่จ้าง Ford ไถนาขี้ร้าย
โอ้ รุ่นเด้อรุ่นเด้อ
รถอยากงามอยู่เดะหั้นร่วง
ใส่สีดให้เลยบ่
เดี๋ยวให้มันหมักไว้จักสิบสิบห้านาทีนี่พี่น้องเอ้ยเจ้าเบิ่งเอา แต่เอามือหมุนได้นี่เห็นบ่แล้วมึงบ่ให้มันสตาร์ตยากจั่งใดนี่ แต่ตรงนี้มันก็ยังรั่วนี่เดี๋ยวถ้าเบิ่งความแปลกแหวกใหม่ฝานั่นเปิดบ่ได้บ่วะ
เฮ้ยบ่
มันเป็นหยัง
ยกยกท่อยกหยังออก
คือบ่เปิดออกเลย
บ่บ่บ่เฮ็ดยาก
ล้างให้มันแล้ว
บ่มีหยังเลยเหรอฮะมันมีแค่เพียงนั้น
โอ้ยละเอ้ยเดี๋ยวเตรียมข้าวเหนียวเตรียมกระเทียมเตรียมหยังไว้นะครับ ที่คั้นส้มครับ คั้นส้ม Ford ครับ ผู้ใดสนใจ
เดี๋ยวถ้าเฮ็ดเลี้ยวเบิดนะข่อยมีหน้าร่องอยู่
ฮะ
ข่อยจะไปร่องหน้าธงรถเกี่ยวไปลงธงแรกเลย
ตรงไหน
เอ้ยธงมันเสียอยู่อาทิตย์หนึ่งรถเกี่ยวข่อยจะไปร่องธงนั้น
สิไปล้างแค้นบ่
เวลาแค่รถไถไหมโพ่นหน่วยกับขามบ่เดี๋ยวจัดให้
เฮ้ยบ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวกูพาไปลองอันหน้าไมค์กูพุ่นพุ่นพุ่นโพนคอยแหมโพนหนึ่งให้มึงเต้นตำออกเลย ถ้าออกก็คือขังเลยโพนนั่นโพนคอยประมาณหือน้อยกว่ารถไถดอกเว้ยน้อยๆ
โคตรคอยนี่สุดสุดสุดอ่อนยากเลยล่ะ
สองบ่ นั่นแหละ เอาผ่านสามเกาะเลย
เห็นบ่อยู่หน้าข่อยลุงเราตัวไปเอาออกนี่
อืมแมคโคร
ไม่โค มีโคเฮ็ดอยู่ตั้งครึ่งชั่วโมงเนาะโคนน่ะแค่หน่อยบ่
มึงก็เฮ็ดเองบ่เป็นหยังมึงสิเอาไปหาช่างเฮ็ดหยังนี่
ไป
คือบ่เฮ็ดเอง
โอ้ยก็ไปโลดก็ใส่ดิไฟทั้งชาร์จบ่ชาร์จใดมันหมู่นั่นก็เฮ็ดให้มันแล้วไปเลยบ่ฮู้ก็สิฮู้ติ
ชาร์จบ่
เลือดออกแล้วบ่นี่
ไหนก็เบี่ยงข้างออกวะ
อีมดมันสิไปนำบ่นี่
โอ้โอ้ยมันบ่ไปแล้วมั้งมื้อนี้
มันถามมันมันอยากไปอยู่เดะมันเว้าเลาสิไปกับไผแหน่เพิ่นว่า
ไปมันบ่ได้เฮ็ดดอกบ่อยมันมีแต่สิวัคซีน
แม่ไม่เฮ็ดว่ะ
เบิดเงิน
อืม
ข้อยสิบ่ได้ซ่อมรถไถข้อย
อืม
นี่ครับปลาแดกมันครับ แล้วไปตัดแป๊บเฮ็ดหยังนี่
ฮะ
ตัดแป๊บเฮ็ดหยัง
บ่ฮู้เว้ย
อ๋อ ตัดเอาเกลียวอันนั้นนะ
บ่ฮู้นำเขา
โอ้ยเบิ่ง
เขาตัดได้หยังเขาก็บ่ได้ยุ่ง
เสียของเลยว่ะ เสียดายเดะว่ะ
ให้เขาไปขันเลิกเป็นห่าง
แล้วว่าคั้นเบิดคืนสอดแจ้ง
กูคิดว่า โอ้ยสร้างสมีมันสิเฮ็ดเป็นก็บ่ว่า
ใครอยู่เขาเก็บอะไหล่ไว้ให้มึง อ่าเดี๋ยวล้างมันสิร่อนบัดนี้บัดนี้